นี่นะครับเผอิญว่าเจอกิ้งกือตัวเบ้อเร่อเลยโหตัวใหญ่มาก ดูนะครับ เทียบตัวกับพี่ฌร ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการกิ้งกือตัวนี้เข้าป่านะครับ นี่นะครับ พี่ฌร นั่งรถโดยไม่ต้องขับนะครับ เดี๋ยวมาดูชมหน้าคนขับนะครับ เฮ้ย น้องก็คือ ขับรถให้พี่ชายนั่งได้แล้วครับ โอ้โห อาโกง นี่นะ ไปนะครับ ไปกันสองคนครับ ปั๊บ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  ชมนกชมไม้ครับ นี่นะคะ เป็นการเทรนนะครับ สอนขับรถ เลี้ยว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  มาครับเลี้ยวครับ มาครับ ขับโดยพี่ฌางนั่งโดยน้องฌรนะครับอึบอึบระวังรถไหลนะครับ โอ้นี่ครับป๊าป๊าครับ มาแล้วครับ โอ้ระวังรถชนไม่ชนนะครับ นี่ กลับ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 เอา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  นี่ครับ ไปครับ
โอ้ยผมคล่องแล้ว
ไปเลยป๊าป๊าแซงแล้วปิ้วอันนี้ซ้อมดับเพลิงนะครับ ยังไม่มีเหตุการณ์ไฟไหม้แต่ว่าพาน้องมาขับรถนะครับ <laughs> นักดับเพลิงสองคนครับผม คนขับก็คือไม่มองทางนะครับ มองแต่กล้อง น้องฌางขับรถให้พี่ฌรนั่งครับผม
ออกก็รอไปไหนนะคะก็เคยเสียงไฟหวานนี่ไหมคะ
โอเคครับ ถ้าได้ยินเสียงไฟหวอนหลบทางให้ผมด้วยนะ คนขับนี่คือ ยังไงเนี่ยโตเกียวดริฟต์เหรอ นี่นะครับเผอิญว่าเจอกิ้งกือตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวโกอูซูมให้ดูตัวใหญ่ๆ โอ้ตัวใหญ่มาก น่ากลัว
เดี๋ยวน้องฌรจะเอาไม้เขี่ยมัน
เดี๋ยวน้องฌรจะเอาไม้เขี่ยให้ดูนะครับ กิ้งกือดูนะครับ เทียบตัวกับพี่ฌร ใหญ่มากนะครับ เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการกิ้งกือตัวนี้เข้าป่านะครับ พี่ฌรรอสักครู่นะครับ ไม้มา ไปครับ
ไม่เขี่ยเขี่ยไม่ต้องจิ้มลูกเขี่ยเขี่ยเดี๋ยวมัน
2,000 years later.
เขี่ยไปไว้ข้างทางนะครับ กันมีคนแบบมาทับมันนะครับ โอเค โดย โว้เกือบนะครับ เอานะครับ
ฉันจะไปทางนี้เธอก็เดินมาทางนี้
โอเค ระวังกิ้งกือนะครับ เรียบร้อย กิ้งกืออยู่โดยสวัสดิภาพตรงนี้นะครับ กรงดิ่ง บ๊ายบาย มาครับผม
ไปเลยค่ะทุกคน โอ้ บายบายไปแล้ว